Biz Focus สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการ Tax Talk Biz Focus กลับมาพบกันอีกเป็นประจำเช่นเคยนะคะ กับดิฉันณัฐพร สมบูรณ์ทรัพย์ในช่วง Biz Focus วันนี้รายการของเราได้รับเกียรติจากเชฟชื่อดังทั้งสองท่าน ซึ่งเป็นเชฟผู้ยิ่งใหญ่มีใจรักการทำอาหารนะคะ ถึงแม้ว่าหนึ่งในนั้นในอดีตในวัย 15 ปีของเขา จะเคยทำงานที่ไซต์งานก่อสร้างมาก่อน แต่วันนี้เชฟทั้งสองท่านนี้ได้กลายมาเป็นเจ้าของร้านอาหารญี่ปุ่นชื่อดัง Honmono Sushi ซึ่งเป็นร้านที่เป็นที่นิยมชมชอบของบรรดานักการเมือง ผู้มีชื่อเสียงและบุคคลทั่วไป ขึ้นชื่อได้ว่าถ้าเกิดว่าใครที่ไม่ได้จองมาก่อนนะคะ ก็อาจจะไม่ได้รับประทานที่ร้านนี้เลยค่ะ เพราะด้วยความสดอร่อยและด้วยคุณภาพทำให้ร้านนี้เป็นที่นิยมชมชอบของบุคคลทั่วไปนะคะ วันนี้เราจะมาพบกับเชฟบุญธรรมภาคโพและเชฟบรรทูลชูพลา แขกรับเชิญของเราในวันนี้ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ ก่อนอื่นรายการของเราต้องขอขอบคุณมากนะคะ ที่ให้เกียรติในการให้สัมภาษณ์ในวันนี้ เริ่มที่เชฟบุญธรรมก่อนเลยแล้วกันนะคะ อยากจะขอให้เชฟช่วยเล่าถึงประวัติความเป็นมาตั้งแต่เริ่มทำงานจวบจนถึงปัจจุบันว่ามีความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
ก็ผมนะครับก็คือเริ่มทำงานมาตั้งแต่อายุประมาณสักอายุ 16 ปีนะครับ
ค่ะ
แล้วก็แรกๆก็ไม่ได้คิดว่าจะมาได้ทำอาหารญี่ปุ่นนะครับ แต่ว่าพอช่วงหนึ่งก็คือตามภาษาคนต่างจังหวัดนะครับ ก็มีญาติๆพามาอะไรเงี้ยครับที่ทำร้านอาหารญี่ปุ่น
ค่ะ เข้ามาในกรุงเทพเหรอคะ
ครับผมก็คือเข้ามาในกรุงเทพมาครับครับแล้ว
แล้วเริ่มด้วยเป็นอะไรในร้านอาหารญี่ปุ่นก่อนคะ
ก็คือเป็นผู้ช่วยกุ๊กนะครับผมก็ล้างถ้วยล้างชามอะไรเงี้ยครับช่วยทางเชฟคนญี่ปุ่นนะครับแล้วก็พอทำมาได้สักระยะหนึ่งก็คือร้านอาหารญี่ปุ่นในบ้านเราที่ร้านไหนดีๆอย่างเงี้ยเขาก็จะไปสมัครนะครับบางครั้งหนึ่งครั้งสองครั้งถึงจะได้อะไรเงี้ยครับครับ
อ๋อค่ะ แล้วอะไรคือแรงบันดาลใจของเชฟคะที่ทำให้เชฟอยากที่จะประกอบธุรกิจเป็นของตนเอง อยากมีกิจการเป็นของตนเอง ทั้งๆที่ตอนแรกเชฟก็ถือได้ว่าเป็นเชฟชื่อดังที่มีแต่ร้านอาหารต่างๆ แย่งตัวอยากจะให้ไปเป็นเชฟที่ร้าน เพราะว่าการลงทุนเนี่ยค่ะก็ถือว่ามีความเสี่ยงสูงนะคะ เพราะไหนจะเงินลงทุน ไหนจะการบริหารคน หรือการบริหารจัดการวัตถุดิบ อะไรคือแรงบันดาลใจสูงสุดคะ
ทางผมกับอาจารย์บรรทูลเนี่ยนะครับก็คือเราได้คุยกันมาตลอดนะครับว่าเอ้ยวันหนึ่งเราอยากเป็นเจ้าของกิจการเพราะวันหนึ่งคือเราเคย
ค่ะ ค่ะ
ไปทำให้กับที่อื่นซึ่งเราก็เป็นเชฟเป็นผู้บริหาร
อืม
เชฟเป็นผู้บริหารร้านให้เขาอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ทุกที่ก็ประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็วันหนึ่งก็คิดว่าตัวเองน่าจะทำได้บ้างนะครับแล้วก็พื
ค่ะ ค่ะ อ ม
ยายามเก็บเงินกันนะครับว่าพอหรือยังอะไรเงี้ยนะครับว่าพอที่จะทำได้หรือยังซึ่งก็
ค่ะ อืม
เป็นเงินจำนวนสูงแต่พวกเราก็คือเราก็พยายามที่จะ หาหุ้นส่วนเข้ามาซึ่งก็ไปชวนลูกค้าชวนอะไรเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
ช่วงนั้นก็ไม่มีใครที่จะเอาด้วยเพราะว่าเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ค่อยดีด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ก็ ชวนพวกน้องๆที่ทำงานด้วยกันที่เคยทำงานด้วยกันมาลงหุ้นกันนะครับผม
อืม
ครับ
เชฟคิดอยู่นานไหมคะกับการลงทุนครั้งนี้
ก็ คิดอยู่ตลอดนะครับ
อ
<laughs> คิดอืยู่ตลอดแล้วก็เรารู้ว่าถ้ามันก็มีความเสี่ยงนะครับการลงทุนคือเป็นเงินที่เก็บมาทั้งชีวิตอะไรเงี้ยนะครับถ้ามันพลาดไปทำยังไงแต่สิ่งหนึ่งที่เราเชื่อมั่นก็คือต้นทุนของเราคือลูกค้าเราไม่ได้มองว่าต้นทุนของเราคือเงินทุนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าหนึ่งคือเรามีลูกค้าประจำที่ติดพันกันมา10
ม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
กว่าปีอะไรเงี้ยครับ
อืม
ไปอยู่ที่ไหนก็โทรเชิญก็ตามกันไปอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ครับ
แล้วเห็นว่าเมื่อก่อนเชฟเคยทำงานในไซต์ก่อสร้างด้วยใช่ไหมคะ
ช่วงแรกๆเนี่ย ตัวผมเนี่ยจบป.6 แล้วก็ไปบวชเรียนนะครับบวชเรียนประมาณ
อ๋อ ค่ะ
3-4 ปีประมาณนี้ครับ
ค่ะ
แล้วก็พอสึกออกมาก็อยู่ที่บ้านก็ทำนาทำอะไรเงี้ยครับ
อืม
สมัยก่อนค่าแรงก็30-35 บาทนะครับ 20 กว่าปีที่แล้วแล้วก็วันหนึ่งก็ได้ไปทำงานก่อสร้าง
ค่ะ
แถวแถวเพชรบุรี
ถ้าอย่างนี้เชฟเรียนรู้วิธีการทำอาหารญี่ปุ่นจากไหนคะมีวิธีการเรียนรู้ยังไงบ้างคะ
ก็คือ อยู่กับเชฟญี่ปุ่นมานานนะครับก็
ค่ะ
ค่อยๆเรียนรู้จากเขานะครับบางท่านก็ ไม่สอนบางท่านก็สอนนะครับแต่ด้วยความที่เราเป็นคนที่ใส่ใจ
อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็เป็นคนที่อยากเรียนรู้ ในตัวอาหารญี่ปุ่นแล้วก็ทั้งภาษาญี่ปุ่นอะไรเงี้ยครับเวลาเบรกบ่ายสองอะไรเงี้ยเราก็ไปเรียนภาษาญี่ปุ่น
ค่ะ
5 โมงเย็นก็กลับเข้ามาทำงานแล้วก็เรียนรู้เรื่องอาหารต่ออะไรเงี้ยครับ
อืมค่ะสำหรับเชฟบรรทูลคะอยากจะขอให้เชฟช่วยแนะนำตนเองนะคะให้ท่านผู้ชมได้รับทราบกันว่าเชฟมีประวัติความเป็นมาอย่างไรบ้างค่ะ
ครับ
เริ่มแรกเนี่ยมาทำงานที่บริษัทญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ที่บริษัทโตคิวเนี่ย
เป็นร้านอาหารหรือเปล่าคะ
เป็นห้างสรรพสินค้าโตคิวเหรอครับ
อ๋อค่ะ
แล้วก็ เริ่มบริษัทญี่ปุ่นก็มีร้านอาหารด้วยทำห้างสรรพสินค้านะครับ
ค่ะ
ก็ได้ไปมีโอกาสได้ไปร่วมงานเป็นผู้ช่วยเชฟ
อืม
ญี่ปุ่นนะครับ
ค่ะ
ก็ไปฝึกงานอยู่นั่นสัก2 ปีครับ
ค่ะ
ในครัว
ค่ะ
หลังจากนั้นก็ได้มาเริ่มงานที่เอราวัณโซโก้ครับ
อ๋อค่ะ
ก็ได้มาเรียนรู้กับเชฟคนไทยบ้างอะไรเงี้ยครับ ที่นั่นก็13ปีครับ
อืมก็พัฒนาฝีมือสั่งสมไป
ใช่ครับก็เรื่อยๆเราก็เรียนจากประสบการณ์จากเชฟคนไทยบ้างคนญี่ปุ่นบ้างซึ่ง
ค่ะ
บริษัทญี่ปุ่นเนี่ยเขาจะหมุนเวียนคนญี่ปุ่นเข้ามาปีละ1ครั้งใช่ไหมครับ
ค่ะ อืมค่ะ
ทำให้เราได้ เก็บเกี่ยวประสบการณ์ตรงนั้น
ค่ะ
หลังจากนั้น พอโซโก้ปิดตัวไปเนี่ย ทางทีมก็ ย้ายมาที่เปิดที่ JW Marriott นะครับเราก็มาทำให้กับ
ค่ะ
ห้องอาหารซื้อนะครับ
ค่ะ
จนกระทั่ง อยู่6ปี6ปีเราก็ คิดว่า เราต้องทำเองบ้างอะไรเงี้ยครับซึ่งมันก็เป็นความฝันของทุกคนอยู่แล้วนะครับที่จะต้อง
อืมค่ะ อ๋อ
วันหนึ่งก็ต้องมีธุรกิจเป็นของตัวเอง
ค่ะ
ใช่ครับ ก็ทำให้เรารู้สึกว่า เชื่อมั่นและว่าประสบการณ์เราเนี่ยจาก20ปี แล้วก็จากทีมงานซึ่งมี เชฟบุญธรรมซึ่งเคยร่วมงานกัน
รู้จักกับเชฟบุญธรรมได้ยังไงคะมาเจอกันได้ยังไงคะ
ก็ตั้งแต่เอราวัณโซโก้ครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนั้นก็เชฟบุญธรรมก็ได้มีโอกาสเข้ามาร่วมงานกับผมอยู่ระยะหนึ่งครับ
ค่ะ
เราก็คุยกันว่าวันหนึ่งเนี่ยเราจะต้อง ทำร้านซึ่งเราก็เคย ร่วมทำร้าน คาราโอเกะด้วยกันแล้วก็ประสบความล้มเหลวไปทีหนึ่งนะครับ
อ๋อค่ะ อ๋อเป็นร้านอาหารคาราโอเกะญี่ปุ่นใช่ไหมคะ
ก็ทำให้เรารู้สึกว่า ใช่ครับ เป็นแบบไทยๆอะครับ
อ๋อค่ะ
ทำให้เรารู้สึกว่า มีประสบการณ์ด้านความล้มเหลวมาแล้วใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ
ตอนนี้พอเราจะก้าวอีกสักครั้งเนี่ย คือเราตรงนั้นเป็นบทเรียนเราสำคัญว่าการทำธุรกิจเนี่ย
ค่ะ
ทำให้เราต้องมีเวลาให้กับธุรกิจให้เต็มที่
อืมค่ะ
พร้อมกับประสบการณ์อะไรที่ เราเรียนรู้มาต้องใช้ให้เวลาให้กับตรงนั้นจะปิดความเสี่ยง
ค่ะ ค่ะ
ไปได้ครับ
อืมค่ะเชฟทั้งสองมีการพัฒนาตนเองยังไงบ้างคะนอกเหนือไปจากการฝึกฝนการทำอาหารแล้ว มีการพัฒนาอย่างอื่นบ้างไหมคะ
ในส่วนของผมเนี่ย
ค่ะ
เราเนี่ยโชคดีอย่างหนึ่งเราได้รู้จักกับกลุ่มลูกค้าที่ซึ่งท่านเนี่ยเดินทางไปต่างประเทศบ่อยแล้วก็ไปทานอาหารมาแทบจะรอบโลกเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ส่วนหนึ่งก็เป็นลูกค้าที่แนะนำว่าควรจะทำอย่างนี้นะอย่างนี้นะไปเจอมาแล้วอยากให้เชฟ
ค่ะ
เนี่ยเชฟลองทำเลยว่าตัวนี้อร่อยอย่างเงี้ยเราก็มาลองดูว่าบางตัวก็ไม่เข้ากับคนไทยใช่ไหมครับ
อ๋อค่ะ อ๋อค่ะ
แต่บางอย่างเนี่ยมันก็สามารถทำให้คนไทย
อื
ทานได้
ม
ลูกค้าก็มีส่วนสำคัญ
ค่ะแสดงว่ามีการพูดคุยกับลูกค้าอยู่ตลอดเวลาเหมือนกันนะคะ
แล้วก็เราก็ ใช่ครับแล้วก็ส่วนหนึ่งก็มาจากหนังสือบ้างอะไรบ้างซึ่งเราก็ต้อง
ค่ะ
เรียนรู้อะไรใหม่ๆเพิ่มนะครับ
ค่ะ แล้วเรื่องวัตถุดิบก็เป็นเรื่องสำคัญนะคะเชฟได้มีแหล่งวัตถุดิบมาจากไหนคะแล้วก็คัดสรรยังไงบ้างคะ
ทางเราก็มีคนญี่ปุ่นที่รู้จักกันมานานนะครับตั้งแต่ยังทำงานอยู่อะไรเงี้ยครับพอถึงวันหนึ่งเนี่ยเราทำร้านอาหารก็ได้คุยกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ซึ่งจริงๆในบ้านเราเนี่ยทุกร้านอาหารสมัยก่อนนี่จะเข้า ถึงแม้ปัจจุบันก็เหมือนกันนะครับจะเข้ามาจากญี่ปุ่น
ค่ะ
เฉพาะวันอังคารกับวันศุกร์นะครับ แต่เราก็
แค่ 2วันเองเหรอคะ
2วันครับผมแต่ทางฮอนโมโนนี่เราหาวิธีว่าจะทำยังไงให้มันเข้าได้เยอะที่สุด
อ๋อค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็ ถ้าเข้าได้เยอะถ้าลูกค้าไม่เยอะก็ขายไม่ทันนะครับแต่ด้วยความที่เราโชคดีตรงที่ร้านเราพอเปิดมาแล้วลูกค้าก็เยอะอะไรเงี้ยนะครับก็เลยหาวิธีเข้ามาว่า
ค่ะ ค่ะ
จะเข้าไงได้บ้างคนญี่ปุ่นก็บอกที่ญี่ปุ่นเนี่ยของเขาเนี่ยสามารถเข้าได้จันทร์อังคารพฤหัสศุกร์เสาร์อะไรเงี้ยนะครับ
อืมค่ะ
ก็อาทิตย์หนึ่งก็ประมาณ5วันแล้วก็ช่วงแรกๆที่ยังไม่เกิด สึนามิที่ญี่ปุ่นนะครับเราก็สั่งของจากโตเกียวนะครับ
ค่ะ อ๋อค่ะ
แต่พอถึงเวลา มีเหตุการณ์เนี้ยเราก็เปลี่ยนเป็นจากทางฝั่งโอซาก้าบ้างอะไรเงี้ยครับแล้วก็
อ๋อค่ะ
ย้ายฐานไปซื้อจากปลาจากฟุกุโอกะ
อื
นะครับ ครับแล้วก็เป็นปลาที่ค่อนข้างสด
มค่ะ ค่ะ
เวลาการเดินทางอะไรเงี้ยครับ เราทำให้เร็วขึ้น
การทำร้านอาหารน่ะค่ะในตอนแรกใช่ไหมคะในการเปิดกิจการเนี่ยค่ะได้มีอุปสรรคหรือปัญหาอะไรบ้างคะที่ถือว่าเป็นปัญหาหลักของร้านนี้เลยอะค่ะ
แรกๆนะครับแรกๆที่ทั้งผมสองคนเนี่ยเจออุปสรรคมากคือเรื่องเงินทุนหมุนเวียน
ค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ซึ่งทำให้เรารู้สึกว่า คือการทำธุรกิจ <laughs> มันอย่างที่บอกว่าเรามีเงินอยู่ก้อนหนึ่งซึ่งเอามาลงทุนหมดเนี่ยเราไม่สำรองไว้เลยสำหรับการหมุนเวียนใช่ไหมครับตรงนี้ก็ทำให้เรารู้สึกว่า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เกือบแย่ครับช่วงแรกๆทำให้เราลำบากมาก
อืมตอนแรกเชฟระดมทุนยังไงบ้างคะ
สองคนก็มีอยู่ส่วนหนึ่งนะครับแล้วก็จากทีมงานก็มีอีกส่วนหนึ่งก็ระดมทุนกันมา
ค่ะ อืมค่ะ ค่ะ
ครับแต่ พอถึงช่วงหนึ่งเราผ่านมาได้เนี่ย เราก็ผ่านวิกฤตตรงนั้นมาได้ครับ
ค่ะผ่านได้ยังไงคะ
แรกๆมันไม่มีร้านไหนที่เปิดแล้วจะมีลูกค้า ทีเดียวเลยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
เราก็มาคิดกันว่าทำยังไงให้ลูกค้ามาใช้บริการ เราต้องโทรไปเชิญลูกค้าครับ
อืมค่ะ
ซึ่ง ลูกค้าก็ยินดีลูกค้าเก่าๆเนี่ยยินดีที่มาช่วยสนับสนุน
อืม ค่ะ อ๋อค่ะ
ส่วนนี้ก็เป็นส่วนสำคัญมากเลยที่ ลูกค้า มาช่วยให้เราแบบไม่งั้นเราก็เดินไม่ได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ เชฟได้โทรไปเชิญลูกค้าเก่าจากร้านเดิมของเชฟใช่ไหมคะ
ใช่ครับลูกค้าซึ่งแบบรู้จักกันเป็น5ปี10ปีอย่างเงี้ยครับในส่วนผมก็มีอยู่กลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับ
อืมค่ะ ค่ะ
ส่วนของเชฟบุญธรรมก็มีก็ต้อง
ค่ะ
สลับกันวันนี้เชฟบุญธรรมโทรพรุ่งนี้เป็นคิวผมโทรนะก็เชิญมาวันหนึ่งเราเชิญได้ลูกค้าสัก
ค่ะ อืมค่ะ
2-3
ค่ะ
กลุ่มเนี่ยก็ถือว่า ก็ยังพอให้ธุรกิจเราพอไปได้ช่วงแรกๆนะครับ
อ๋อค่ะ
ซึ่งช่วงแรกๆเราก็วางเป้าหมายว่าขายวันละ40,000เราก็อยู่ได้นะครับที่สาขาแรกอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เราก็ใช้พนักงานช่วงแรกๆก็ไม่เยอะมากเท่าไหร่นะครับเราก็
ค่ะ
ทำยังไงจะให้ได้วันละ40,000อะไรเงี้ยครับแล้วก็
อืมโทรศัพท์เลยค่ะ
<laughs> โทรหาลูกค้าซึ่ง เราก็มีลูกค้าประจำกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยครับก็มาช่วยลูกค้าก็
ค่ะ
ให้ความเมตตาก็คือมาแล้วก็บอกต่ออะไรเงี้ยครับจนใช้เวลาตอนนั้นประมาณ3เดือนนะครับ
อืม
ครับ
3
อืม
ประมาณ
เดือน3เดือนนี่ก็คือลูกค้าเรานี่เต็มร้านเลยครับทีนี้ต้องจองนะครับทีเนี้ย
อ๋อ ค่ะ
ก็คือทำให้หลังจากนั้นมานี่ทั้ง นิตยสารทั้งอะไรต่างๆก็เข้ามาโดยที่เราไม่รู้ตัวนะครับเขาก็จะมาชิมมาทานแล้วก็ถ่ายรูปแล้วก็ลงนิตยสารให้เราโดยที่เรายังไม่ทราบเลยนะครับพอลูกค้าอยากทานก็จะถือหนังสือมาบอกอยากทานแบบเนี้ยอะไรเงี้ยเราก็เอ๊ะมาจากไหน
ค่ะ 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 ค่ะ
<laughs> มายังไงอะไรเงี้ยครับ
อื
ครับ
มนับว่าเป็นบทสนทนาที่น่าสนใจเป็นอย่างมากนะคะกับเรื่องราวชีวิตของเชฟทั้งสองกว่าจะมาเป็นเจ้าของกิจการร้านอาหารชื่อดังได้เดี๋ยวช่วงหน้าเราจะไปเจาะลึกกันต่อเกี่ยวกับเรื่องของแผนการตลาดและวิธีการบริหารธุรกิจอีกค่ะ แต่ยังไงช่วงนี้เราไปพักกันสักครู่แล้วกลับมาพบกันค่ะ
ช่วง Biz Focus สนับสนุนโดย บริษัทปตท.จำกัดมหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
ใจนับล้านล่องลอยไกล ใจถูกความฝันพัดพาไป ใจเล็กๆหลงทางอยู่กลางโลกฝัน เพราะตัวเธอนั้น ไม่เคยพลิกดูใจ เมื่อตัวกับใจห่างชีวิตก็พลันเปลี่ยน ที่เคยสุขก็มีแต่ทุกข์ใจ
พลิกทุก